เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ จังหวัดพะเยา ได้จัดกิจกรรมทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งในงานส่งเสริมศีลธรรมนักเรียน ร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนา และวัฒนธรรมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนเด็กดี V-Star ได้ฝึกการเป็นผู้ให้ รู้จักการทำทานและการทำหน้าที่กัลยาณมิตร ส่งเสริมความเข้มแข็งให้เครือข่ายบ้านวัดและโรงเรียน เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ในทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมค่ะ ซึ่งการจัดกิจกรรมทอดกฐินในครั้งนี้ นำโดยนางวิลาวัลย์สำริด ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ จังหวัดพะเยา พร้อมด้วยผู้บริหารคณะครูและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า หนึ่งพัน คน สำหรับปีนี้โรงเรียนได้จัดกิจกรรมทอดกฐินสัมฤทธิ์เป็นปีที่ สิบสี่ แล้วค่ะ โดยนักเรียนเด็กดี V-Star ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมตั้งแต่การประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวบุญล่วงหน้า ที่บริเวณหน้าเสาธงค่ะ และบอกบุญกฐินในตลาดชุมชนทั้ง แปด อำเภอในจังหวัดพะเยา ซึ่งในปีนี้ได้ไปทอดกฐินณวัดพญาลอ อำเภอจุน จังหวัดพะเยา โดยมีประธานกฐินสัมฤทธิ์คือ นางสาวเบญจรัตน์สง่าผากุล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับสอง เป็นประธานกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star นำกล่าวคำถวายกฐินค่ะ ซึ่งบรรยากาศภายในงานนะคะ ก็เต็มไปด้วยความประทับใจ ซึ่งคณะครูและนักเรียนก็มีความภาคภูมิใจค่ะ ที่ได้มีโอกาสจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้น และมีความตั้งใจที่จะจัดกิจกรรมนี้ต่อไป เพราะเห็นว่าโครงการนี้ได้ฝึกนักเรียนให้มีความรับผิดชอบ เป็นการปลูกฝังคุณธรรม และนักเรียนก็ได้ลงมือปฏิบัติในทุกกิจกรรมของการทอดกฐิน ทำให้เด็กๆก็มีความมั่นใจ กล้าแสดงออกเป็นผู้นำในการทำความดีค่ะ